กฎแรงดึงดูดค่ะทำงานผ่านอารมณ์และความรู้สึกค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะถ้าอยากดึงดูดได้นะคะ เราต้องมีความสุขให้ได้ เราต้องเป็นความสุขให้ได้ค่ะ ปัญหาของคนเรานะคะ ไม่สามารถเป็นความสุขได้ค่ะ ไม่สามารถมีความสุขได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราเลิกโกรธไม่ได้ เราเลิกเกลียดไม่ได้ เราเลิกอิจฉาไม่ได้ เราเลิกริษยาไม่ได้ เรายังมีรักโลภโกรธหลงอยู่ในหัวใจเราอยู่เสมอมา วันนี้สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราค่ะ ถ้าเรามีความสุขไม่ได้ หรือถ้าเรามีความสุขได้ก็ไม่ยาวนาน เราจะดึงดูดได้ชั่วครั้งชั่วคราว ดึงดูดได้ชั่วครู่ ดึงดูดได้แป๊บเดียว เดี๋ยวก็ต้องมีเหตุให้ต้องสูญเสียอีกออกไป เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนค่ะ ฝึกมองในมุมมองที่แตกต่างค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตเราหากมันเป็นเรื่องที่ไม่โอเค เราลองมองต่างสิคะ หาข้อดีจากเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ฝึกไม่ตัดสินคนอื่นค่ะ ไม่ตัดสินใครเลย การตัดสินคนอื่นนะคะ คือการที่เราคิดไม่ดีค่ะ การคิดไม่ดีไม่สามารถทำให้เรามีความสุขได้ เพราะเราคิดไม่ดีกับคนอื่น เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา เราดึงดูดมาไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ฝึกคิดดีนะคะ ชีวิตจะได้ดีในรูปแบบที่เราต้องการค่ะ ครูขอเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะ